เธอรู้ว่าฉันคิดอะไรก็ดีแล้วล่ะ ฉันไม่เหมือนเธอหรอกนะ ที่กล้าหลอกให้คนอื่นมาแต่งงานด้วย
แต่ว่าพี่เองก็เคยหลอกลวงฉันเหมือนกัน หลายครั้งแล้วไม่ใช่เหรอ ใครกันเป็นคนซ่อนเสื้อผ้าฉันไว้ในห้องของวิรัตกันล่ะฮะ แล้วใครกันที่เขียนจดหมายปลอม จะโทษพี่ก็คงไม่ถูก พี่ก็เป็นแค่หมาก ในแผนสกปรกของคุณแม่ แต่พี่เองก็น่าจะรู้แล้วนี่ว่าฉันเข้าพิธีแต่งงานกับอธิราชเขาเรียบร้อยไปแล้วนะเกมนี้พี่แพ้แล้วพี่เกสร พี่เอาชนะเรื่องนี้ไม่ได้แล้วค่ะ แต่ยังไม่สายไป ที่พี่จะลืมคำสอนทั้งหมดของคุณแม่ซะ สักครู่หนึ่ง คิดถึงลูกในท้องของพี่สิ พี่มีชีวิตที่ดีได้ บอกความจริงกับอธิราชฉันให้สัญญา เราจะให้อภัยและพี่จะได้อยู่บ้านนี้อย่างมีเกียรติต่อไปทุกอย่างเลย
<laughs> สุดยอดไปเลยนะ ใจบุญเหลือเกิน อนุญาตให้ฉันอยู่บ้านนี้ต่อไปได้ ทั้งที่มันเป็นบ้านของฉันเนี่ยนะ เธอนั่นแหละที่แพ้เทวี ความจริงจะปรากฏออกมาในไม่ช้านี้แล้ว ทำยังไงดีล่ะ เธอก็รู้ว่าอธิราชไม่ชอบคนโกหกเลย ถ้าหากเขาจับได้ว่าการแต่งงานครั้งนี้มันลวงโลก เธอรู้ไหมว่ามันเป็นบาป
อย่ามาสอนฉันเรื่องบาปเลยพี่เกสร พระเจ้ารู้ดีว่าใครเป็นคนบาป และใครเป็นคนดี ใครจะได้ขึ้นสวรรค์และใครจะได้ลงนรก แต่ฉันแค่อยากจะบอกว่า ฉันเป็นห่วงพี่อยู่เสมอ เป็นห่วงไม่ว่า พี่จะช่วยเหลือฉันหรือว่า พี่จะทรยศฉัน ก็ตาม นี่คือยาแก้ปวดทานซะ และพี่จะรู้สึกดีขึ้น
ตายจริง เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกิน
ไม่เลยค่ะแม่ แค่ชั่วโมงเดียวรู้สึกเหมือนเป็นปีเลย
เผลอแป๊บเดียว ผ่านไปเป็นสัปดาห์แล้ว
ผ่านไปช้าจะตายอ่ะฉันแทบจะรอให้ถึงวันอาทิตย์ ไม่ไหวแล้วด้วยเราจะได้อยู่พร้อมหน้ากัน
เธอพูดอะไรนะ ผ่านไปสัปดาห์หนึ่งแล้ว อีก2 วันก็วันเพ็ญสุดท้ายของเดือน หลังจากนั้น ก็จะมี พิธีเปิดหน้า เกสรจะได้เปิดหน้าสักที ทำอะไรเนี่ย ระวังหน่อยสิ เธอท้องไส้อยู่นะ ตอนนี้เธออย่าเพิ่งทำงานหนักมากเลยนะ เธอกำลังอุ้มท้องลูกอยู่ทั้งคน ระวัง
ขอตัวนะคะ
ฉันรู้ว่าเธอมีแผนสกปรก ฉันเองก็เตรียมแผนตลบหลังเธอเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
ฉันจะบอกความจริงกับอธิราชก่อนพิธีเปิดหน้า ยังไงดีล่ะ
เออ พี่เกสรฉันจะเข้ามาหยิบ เอกสารสักหน่อย
เชิญได้เลย ดูเป็นเอกสารสำคัญเหมือนกันนะ
สัปดาห์ที่แล้วเราทำสัญญากับพันดารีค้าเหล็ก สัญญาที่ส่งมามีลายเซ็นของพีเคนารูลาอยู่ด้วย แต่เอกสารที่ได้มาเมื่อวานก็มีลายเซ็นเดียวกันนะฉันเลยคิดว่าต้องมีอันใดอันหนึ่งเป็นของปลอมแน่ๆเลยนะพี่
ของปลอม เป็นไปได้เหรอ
อะไรก็เป็นไปได้ไม่ใช่แค่ลายเซ็นเดี๋ยวนี้ลายมือก็ปลอมกันได้มันเป็นธุรกิจไปหมดจ้างคนมา คัดลอกลายมือให้ปลอมกันง่ายจะตายไปอะนะพี่เดี๋ยวนี้มันทำง่ายมาก ผมว่าต้องมีของปลอมแน่ๆเลย
ขอบคุณพระเจ้า เขาเปิดช่องให้ฉันได้พูดแล้ว